สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามร็อคคุซังนะครับ500เกือบ600คนแล้วนะครับ ฝากกดติดตามเพิ่มด้วยนะครับก่อนจะไปดูคลิปกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูนะครับงานไข่ไต่ครับผม งานรื้อแบบครับงานช่างไม้ก่อสร้างเนี่ยครับยังมีคอมเมนต์หนึ่งครับถามมาที่ว่างานช่างไม้ก่อสร้างคือหยังครับผม ช่างไม้ก่อสร้างนี่สิแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับคือประเภทประกอบนะครับประกอบในที่ อยู่ชั้นเทิงสุดนะครับประกอบชั้นใหม่ กับประเภทที่2ก็คือประเภท ช่างรื้อครับงานไข่ไต่กับไดกุไดกุนี่คืองาน ประกอบ ไข่ไต่นี่ก็คืองานหม่างครับงานหม่างงานของผมนี่แหละ เฮาหม่างอ่ะจังไดครับผมเฮาก็ ถอดสปอโต้นี่ค้ำเหล็กค้ำนี่ออกนะครับ แล้วก็มาถอด แป๊บนะครับถอดไปออกแล้วก็จะถอนตะปูครับมันสิมีตะปู นี่ตะปูล็อกจังซี่นะครับมันสิล็อก2แผ่นนี่ไว้เฮาก็ถอดออกแล้วเฮาก็งัดออกทีละแผ่นครับผม อันตรายสุดครับผมงานรื้อเนี่ยครับเบิ่งจังนึงก็จะมันง่ายครับผมคันเฮางัดบ่ถูกไล่บ่ถูกหูบ่ถูกปองมันครับ มันก็บ่ออกนะครับ นี่คือจังทั้งเทิงนี่เห็นบ่ครับนี่ วิธีม้างเฮาก็ มันต้อง เฮ็ดให้ไปลงนะบ่เฮาต้องถอดไปลงมานะครับอันนี้ก็อันตรายคือกันข้างในคือกันข้างในสิเป็นไปยาวครับ อันนี้คือส่วนประเภทที่2คืองานอันรื้อครับผมนี่ คือผมนี่ก็เป็นอยู่งานรื้อครับผมเงินเดือนก็อยู่ที่180,000 190,000ครับปีที่2คันปีที่3ก็อยู่ที่230,000 240,000ครับผมเยนนะครับบ่แม่นบาท นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นซัปโปโตครับผมซัปโปโต อันนี้ก็สิไปนะครับพวกไปนี่ก็จะเป็น พวกสุราบุนะครับนี่เวลาเขามาเขาก็ถอดซัปโปโตลงมาถอดบาตาบาตาคือตัวนี้ตัวไม้ห้องไปนะครับ บาตา ทั้งเทิงขึ้นไปก็เป็น ไปนะครับแล้วก็เป็นเบนเนียเบนเนียคือไม้อัดนั่นแหละครับผม มัน ตอนม้างนี่ม้างสุราบุม้างพื้นตัวเทิงนี่แหละม้างเพดานนี่อันตรายที่สุดครับผม เพราะว่า ขันเฮาบ่ระวัง นี่เฮาก็ มันอาจจะตกใส่หัวเฮานะครับตกหัวบ่แล้วมันถือกบ้าถือกอะไรเนี่ยก็ระมัดระวังไปครับผมอันตราย นะครับมีโซ่ยังเขาก็คันล็อกไว้อย่างดีนะครับ อยู่ญี่ปุ่นนั่นเขาสิ ใช้ไม้นะครับในการ หล่อตึกครับในการเฮ็ดแบบหล่อตึกนะครับ เขาสิบ่ก่อฉาบคือบ้านเฮานะครับผมเขาสิ หล่อเอาทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีโซ่เรายังจบเจียพุ่นแล้วครับผม ฮ้อนครับเขาเทปูนใหม่ๆครับนี่เขาเทปูนแล้วก็แล้วมื้อใดมื้อ วันจันทร์บ่เขาเทปูนนะครับ อันนี้คือประเภทที่สองครับผมงานไข่ไต่คืองานรื้อครับผมนี่ละผมเป็นงานรื้อแบบเนี่ยแหละครับผม ถึงมันสิง่ายเบิ่งจังนึงแต่มันง่ายแต่มันยากครับผมลางอันก็ ติด ปูนก็มีครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันที่สองครับผมแบบที่สอง คืองานแบบแรกนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแบบแรกคืองาน ประกอบครับผมงานไดกุเดี๋ยว นี่ครับนี่คือส่วนที่สองอันงานแรกครับผมที่เป็นประเภทแรกก็คือ งานประกอบครับ ประกอบนี่ก็สิ เอาใส่ไม้ครับผมนี่พวกเบียนเนี่ยน้อยจังซี่นะครับพวกสั้นนี้ นะครับ เขาก็สิประกอบขึ้น ก็สิเอาแบบมาจากชั้นทั้งใต้ล่ะครับที่ม้างแล้วนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็มาประกอบเป็นชั้นๆต่อไปนะครับ คืองานไดกุงานประกอบ เงินเดือนงานประกอบกับงานม้างนี่สิต่างกันงานประกอบนี่ก็อยู่ว่า คันปีแรกก็สิ เท่าใดล่ะ150,000 160,000บ่ ปีที่สองก็สิ แพงขึ้นอีกก็สิเป็นเกือบ200,000พู้นล่ะครับ ปีที่สามก็200,000กว่านะครับเยน นะครับงาน ประกอบนะครับเงินเดือนดีครับผม แต่มันจู้จี้จุกจิกครับผม งานประกอบนี่คือผมม้างนี่ครับนี่ม้างแล้วนี่ ถอดไปแล้วครับแล้วก็จะถอดตะปูแล้วก็มางัดงัดออกงัดออกแล้วเขาสิยกขึ้นเองครับ หน้าที่คือเราม้างครับงานบ่ใช้สมอง <laughs> ใช้ก็ใช้เป็นบางส่วนครับยามอันนั้น นี่คือลิฟต์ครับนี่ช่องลิฟต์เขาสิเป็นชั้นๆไว้ เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่ครับผมเนี่ยผมก็สิ มาเบิ่งเขาบ่ให้ถ่ายรูปลักถ่ายเดะนี่ มันก็สิเป็นแบบครับผม แบบ พวกขอบประตูขอบหน้าต่างครับแบบนะ แบบพวกเสาหยังเขาทันยกขึ้นมาครับเพราะว่าทุกผมทันละม้างจากข้างใต้อะนะครับ เขาสิหล่อเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นเอาเขาบ่เท คานแล้วก็ ก่อคือบ้านเราเดะ บ้านเราเขาสิก่อเอาแม่นบ่ล่ะ อยู่นี่เขาสิ หล่อเอาเพราะว่ายามแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวดู๋แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแรงครับอยู่ญี่ปุ่น นี่ก็อยู่ชั้น11บ่ชั้น10บ่อยู่นี่ ที่เราก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่ผมร็อคคุซัง <laughs> มื้อเมื่อยก็เมื่อยครับงานช่วงนี้ งานหลาย ฝากกดติดตามนำนะครับเดี๋ยวผมสิ รีวิวให้เบิ่งตอนม้างนำครับในคลิปต่อไปขอบคุณครับ